สวัสดีค่ะ ชื่อมณีรัตน์ก่อนพิลมค่ะ ชื่อเล่นชื่อป้าต้อย ตามในหมู่บ้านหมู่สองเขาเรียกกันรู้จักกันทุกคนว่า ก็กินน้ำตุ่มกินน้ำกระเบื้องมาจะ60อยู่แล้วอะ ตั้งแต่เกิดก็อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ได้ย้ายไปไหนเลย เพียงแต่เปลี่ยนบ้าน ตอนเด็กๆอยู่หลังจาก แล้วมาตอนโตสังกะสีแล้วก็มา10 กว่าอยู่กระเบื้องอาชีพอย่างนี้ มีเงินก็ไม่เยอะ หลังนึงปลูกมันไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วมีความสามารถที่ว่าจะเปลี่ยนได้บ่อยๆ แล้วก็จะใช้ของที่เราใช้อยู่ของเดิม ของที่บ้านหลาน หมู่สอง มุมเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยด้วย
เป็นกระเบื้องไม่มี
มันนิ่มดีเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ยมันห่างง่ายแล้วถ้าเกิด ขึ้นไปนานๆเข้าอ่ะ แล้วถ้าเกิดมันผุบขึ้นมามันแอ่นเนี่ยทำยังไงเพราะว่ากระเบื้องเก่าเราอยู่มาตั้ง ชั่วอายุคนบางทีก็ เป็นร้อยร้อยปีนะที่เขาไม่มีเงินเปลี่ยนนะแล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันคงไม่มีเงินปลูกถึงขนาด10 ปี20 ปีปลูกใหม่อย่างเงี้ย ผุพังไปอย่างเงี้ยมันคงไม่มีปัญญาขึ้นมาหรอก เพราะของเก่ามันดีกว่าอยู่แล้ว มันทนทานอะ
สวัสดีค่ะ ฉันป้ากิมเชงอัวรุนค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 36/5 ค่ะใช้โครงการกระเบื้องนี้มาแร่ใยหินมา อาจจะนานกว่า 59 ปีนะคะ ที่อยู่เป็นกระเบื้องแร่ใยหินค่ะ ก็อยู่ก็ดีนะไม่เคยมีอะไรที่เกิดขึ้นมา แม่เจ็บป่วยก็เรื่องโรคชราคนแก่นะ เตี่ยก็เหมือนกัน เพราะเตี่ยเขาเสียอายุ 93 ปีนะคะ แต่ก็ไม่มีเกิดการเป็นมะเร็งในบ้านเป็นทักคนเลยค่ะ ก็เสียใจนะคะ เพราะกระเบื้องแร่ใยหินนี่ไม่มีกระทบสะท้านเรื่องมะเร็งอะไรทั้งหมดเลย เพราะที่บ้านเตี่ยแม่อายุมากแล้วในหมู่ 2เนี่ยอาจจะมากกับเพื่อนด้วย เพราะก็ไม่เกี่ยวกับโรคมะเร็ง ที่บ้านทานน้ำฝนหุงข้าวน้ำฝน ที่บ้านใช้มาเมื่อลมแรงนี่ประมาณ2 ปีปีฝ่าแล้วหล่นอยู่ในน้ำนั่นลงไปเหยียบยังไม่แตกเลย กระเบื้องตัวเก่าอ่ะ แร่ใยหินนั่นแหละเพราะลมแรงมากนั้นอบต.เขาก็เห็นไปดู แต่ก็ไม่แตก แช่อยู่เป็นปียังไม่เป็นไรอ่ะ
เนี่ยดูนะพวกเราดูนะไอเนี่ยกระเบื้องรุ่นเก่าเนี่ยอย่างน้อยๆกระเบื้องรุ่นนี้ต้องใช้ถึง30กว่าปี ดูลองหักดูกำลังหักของพวกเรานะเนี่ยผมนะเนี่ยนะเนี่ย มันหักยาก เห็นไหม ดูนะ มันนี่ไม่ได้แกล้งนะนี่มันหักเรื่องจริงอันเนี้ยเนี่ย เห็นไหม จะถามว่าถ้ารุ่นใหม่มาอย่างเงี้ยแล้วรุ่นใหม่ที่ว่าดีๆเนี่ยดูดิดูนะ เนี่ย ไม่ต้องออกแรงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แล้วถามว่าถ้าเราอยากจะใช้เราจะไปใช้อะไรอ่ะ
นี่ได้มาทำน้ำยาจ้ะ
แล้วนี่ถ้าเกิดน้ำค้างแรงๆหรือฝนตกประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเนี่ย มันไม่หักครับเราตายเลยนอนอยู่บนบ้านถามว่าเป็นสารที่ก่อมะเร็ง ถามว่าไอ้กระเบื้องตัวใหม่เนี่ยเท่าที่ผมไปฟังไปดู แล้วก็ไปดูไปจับไปดูแล้วเนี่ยไปวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้คงทนหรือเปล่า นะแต่ถามว่าไอ้ตัวนี้รู้แล้วอะ ทนแน่นอน30 ปี ถามว่าบางบ้านที่เราเคยเจอแล้วเขารื้อแล้วเนี่ยเขายังไปทำเขื่อนกันดิน ที่โดนน้ำเป็นปีๆเป็นเปอร์เนี่ยยังได้ประโยชน์ยังใช้ได้อีกเนี่ยแต่ถามตัวใหม่เนี่ย ที่ หน่วยภาคประชาชนมาให้ดูเนี่ย จุ่มน้ำแค่ ครึ่งชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วมาหักเนี่ยหักเหมือนไม่ต้องออกแรงค่อยๆตบก็จะหักอยู่แล้ว แล้วจะบอกว่าเป็นกระเบื้องที่ดีใช้ดีเนี่ยผมว่าไม่ได้แล้วแล้วยิ่งภาคประชาชนพวกเราเนี่ยชุมชนที่ เหมือนกับที่เขาเรียกว่าชุมชนด้อยโอกาสหรือมีรายได้น้อยเนี่ย ถ้าถามว่าถ้ามาซื้อกระเบื้องอย่างนี้ อายุใช้งาน10 ปี5 ปี8 ปีแล้วเนี่ยจะต้องเปลี่ยนใหม่ ถามพวกนี้จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อกันมาเปลี่ยนกันบ่อยๆ